วันนี้ผมก็กลั่นน้ำมันนะครับ กลั่นทุกวันนะครับ อันนี้ก็เริ่มกลั่นตั้งแต่เช้าครับ อันนี้ก็ออกครับ อันนี้ถือว่าออกดีนะครับ ผมกลั่นได้วันละ 35-40 ลิตร สองหอกลั่นเนี่ยครับ วันหนึ่งได้เกือบ 40 ลิตร อันนี้ผมทำทุกวันยังไม่พอใช้นะครับ เพราะว่าที่ร้านผมนี่ใช้เยอะมาก ใช้กับรถทุกคันนะครับ ต้นทุนในการกลั่นต่อ 1 ลิตรนะครับ ราคาไม่ถึง 10 บาท ซึ่งมันทำให้ประหยัดได้เยอะมาก ใครสนใจนะครับ ใครสนใจหอกลั่นนะ เราขายในราคา 15,000 บาท ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0857088861 โดยเราจะอบรมให้ 1 วันครับ ฟรีอาหาร 3 มื้อ ที่พัก 1 คืน เราจะสอนให้จนกลั่นเป็นกลั่นได้นะครับ ใครสนใจก็มาติดต่อเราได้ครับผม